สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คำศรีพา มาเลาะเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเลาะ ทะเลบางบัวทองเนาะครับพี่น้อง หาด เป็นบ่อดินนะครับบ่อดิน เป็นสถานที่เนาะท่องเที่ยวเนาะพักผ่อน สำหรับสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ ฮ้อนๆเนาะมาเล่นน้ำกันนะครับเนาะ เป็นเป็นบ่อดินครับบ่อดินเนาะ บ่อดินบ่อทรายนะครับเนาะ ปรับเป็นทะเลครับทะเลเมือง อ่าหาดทรายนั่นบ่ มื้อนี้เขาก็มาเที่ยวหาดทรายอ่ะบางบัวทองเนาะ บางบัวทอง น้ำใสครับน้ำน้ำใสเป็นตะเลียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำใสปิ้งปิ้งเลย อ่ามีหอดป่าครับ ปลาไหลเนาะ ปลายังเนาะนี่ปลานิ้นปลานิ้น ปลาไหลเนาะปลาไหลอีหลี อืม บรรยากาศเนาะเครื่องเล่นเนาะสำหรับเด็กน้อยเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็เล่นน้ำกัน อันผู้ใหญ่ก็ลงเล่นน้ำแล้วนะโอ้ยเย็นบ่โอ้ยลงเลย ลึกบ่บ่ลึกแล้วนี่
โลไปซื้อกางเกงมาดิ
เออไปซื้อกางเกงมาดินี่เฮียเขาจะลงแล้วเนี่ย เฮียอยากจะเล่นน้ำแล้วนะ เป็นตะเล่นครับเนาะพี่น้องเนาะ มีเครื่องเล่นมีเครื่องเล่นหลากหลายครับพี่น้องเนาะ ทะเลบางบัวทองนะครับพี่น้องเนาะ มีหาดมีซุ้มมีเต็นท์เนาะมีเส้นให้เขาพักเซาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเสียเงินนะครับเสียเงินค่า ค่าพักเนาะ ค่านั่งเราเถอะเนาะเขาสั่งน้ำสั่งน้ำมาดื่มกันกินกันนะครับ เป็นการอุดหนุนเนาะ มื้อนี้คำศรีก็พาพี่น้องมารีวิวเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเนาะครับ อ่าบางบัวทอง พาพี่น้องย่างเลาะเบิงเนาะ เลาะเบิงสถานที่ ต่างๆ เป็นจะเที่ยวเนาะพี่น้องเป็นจะเที่ยวอยู่ บรรยากาศดีเนาะ น้ำใสน้ำใส เออบรรยากาศน้ำใสดีเนาะปลาก็หลายเนาะปลาหลาย ปลานี้หลายขนาด พาย่างเลาะเบิงพี่น้องก็เป็นจะเที่ยวตะเล่นเนาะ อันอากาศร้อนๆพี่น้องเนาะสงกรานต์ช่วงสงกรานต์เนี่ยน่าเที่ยวน่าสงกรานต์น่าสิเต็มนะครับพี่น้องคนเนาะช่วงนี้คนก็ บ่บ่ใครออกเที่ยวกันปานใดเนาะ มื้อนี้คำศรีมาก็ เอ่อคนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะคนบ่หลายนะเพิ่นจะมีเครื่องฉีดน้ำเนาะฉีดน้ำให้ เย็นตลอดเนาะพี่น้องมีเครื่องเล่นหลาย หลากหลายเนาะพาลูกพาหลานมาเล่นเที่ยวกันครับพี่น้องเนาะ อ่าทะเลบางบัวทองครับพี่น้องเนาะวัดลาดปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จะมีหาดกว้างเนาะพี่น้องเนาะหาดกว้างอันนี้ เพิ่นก็จะมีช่วงน้ำลึกน้ำตื้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปทางนี้ก็สิน้ำลึกจักหน่อยเนาะน้ำลึกจักหน่อย บรรยา บรรยากาศรอบๆข้างพี่น้องเนาะ น้ำใสครับน้ำใสเขียวเลยแหละเนาะเขียวใส น่าเที่ยวน่าเล่นครับพี่น้องเนาะมันจะมีสุ่มมีแพเนาะมีแพให้เฮาอั่นพักผ่อนกันนะครับพี่น้อง สั่งเครื่องดื่มเครื่องหยังมากินกันได้ ข้างในมันก็ดีเนาะห้ามสูบบุหรี่เนาะพี่น้องเนาะห้ามสูบบุหรี่ นี่ก็ทางเดินเข้ามาพี่น้องเนาะ สถานที่น่าเที่ยวพี่น้องเนาะหาน่าเที่ยวน่าชมน่ามาพักผ่อนครับ ก็จะมีอันอันหมายเลขเนาะหมายเลขต่างๆหมายเลขกระท่อมเนาะ เพราะกระท่อมกินนะพี่น้องเนาะ กระท่อมอันเฮานั่งพักผ่อนเนาะ นั่งพักผ่อนกันมีถังขยะมีหยังบริการ นะครับนั่งชม น้ำเย็นๆนะครับ สั่งอาหารมากินได้นะครับพี่น้องเนาะอากาศนะครับ มีสไลเดอร์มีหยัง สำหรับเด็กน้อยเล่นครับพี่น้องผู้ใหญ่เล่นก็ได้เนาะคนบ่ห้ามเนาะ เล่นได้ตลอดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลใหญ่เนาะพี่น้อง ทะเลใหญ่เลยลมพัดวือๆเลยเนาะครับ วันนี้คำศรีพาพี่น้องมาเนาะเที่ยวชม บรรยากาศนะครับบรรยากาศทะเลบางบัวทองนะครับพี่น้อง วันหยุดเนาะ วันหยุดพี่น้องก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันเลยนะครับพี่น้องทะเล บางบัวทองนะครับ ทะเลบางบัวทอง ทะเลกว้างไงนะครับพี่น้องเนาะกว้างไง น้ำเขียวใสนะพี่น้องเนาะเขียวใสเลยแหละเนาะ สะอาด น้ำสะอาดดี ก็จะมีเนาะ พี่น้องมา นั่งพักผ่อนกันพาครอบครัวมานั่งพักผ่อนกันนะครับ ทะเลเนาะเป็นทะเล สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนเนาะครับเมื่อวันหยุดนะครับ สุดสัปดาห์ พี่น้องก็มาเที่ยวมาเล่นกันเนาะ กระดานย่างไปบ่รู้จักว่าสิพลิกบ่ คำจีย่างสิพลิกบ่เนาะพี่น้อง <laughs> มันอยากโยกๆจักหน่อยเนาะอยากโยกๆจักหน่อยอยากโยกๆจักหน่อยพี่น้อง บ่ฮู้จะย่างไปสิได้บ่เนาะสิเปียกบ่ เออ เป็นตาย่างตาเล่นดีครับพี่น้อง เนาะมีสไลเดอร์มีหยังต่างๆ เครื่องเล่นเนาะพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวเนาะบางบัวทองครับพี่น้องเนาะ ทะเลบางบัวทองเพิ่นว่านะ พี่น้องก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวชมกันได้ครับใกล้ๆบ้าน นะครับวัดลาดวัดลาดประดุกเนาะครับพี่น้อง เป็นทะเล ทะเลทะเลปลอมนะพี่น้องเนาะทะเลแบบเป็นบ่อทรายบ่อดินเนาะเพิ่นขุดเนาะ ขุดน้ำบ่ลึกครับน้ำบ่ลึกเนาะส่วนลึกก็มีนะครับ ส่วนตื้นก็หลายนะครับ มื้อนี้คำศรีพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวชมเนาะ บรรยากาศพักผ่อนเย็นๆนะครับเนาะทะเลบางบัวทองนะครับ ขนาดเที่ยวนะน่าเที่ยวน่าชมน่าเล่นน้ำครับพี่น้อง มันเป็นแต่เล่นน้ำอีหลีครับเนาะมื้อนี้คำศรีบ่ได้เตรียมชุดมาพร้อมที่สิเล่นน้ำเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเราจังมา เล่นกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาเล่นน้ำ น้ำลึกไหมเนี่ยหนุ่มลึกไหม อ๋อ ตรงตรงนี้ลึกใช่ปะ อ๋อ
แมวขาลงมามันก็มีถึงลงมาแล้วนะ อี
น้ำเขียวใสครับพี่น้องเนาะ น้ำสะอาด นาลินครับนะครับพี่น้อง
ถือน้ำไว้
ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนาะ สวนเล่นนะครับพี่น้องสำหรับเด็กน้อยนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนาะบริเวณอัน มานั่งเนาะเปนอนเนาะ เปพักผ่อนนอน นอนเล่นนอนชมอัน อันพาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยวกันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆครับรอบๆเนาะรอบๆหาดทะเลนะครับ ทะเลบางบัวทอง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งครับน่าเที่ยวนะครับพักร้อนคลายร้อนนะครับพี่น้องมาเล่นน้ำพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำมาหัดลอยน้ำนะครับพี่น้อง อัตราถูกกว่าเนาะถูกกว่าเราไปไปสระใหญ่ๆบ่ออ่าเป็นสระที่เขาเจ้าสอนนะครับ นี่ก็เป็นโซนเนาะครับขายของขายสุด เล่นน้ำเนาะครับ สำหรับเด็กน้อยและผู้ใหญ่นะครับเป็นตลาดเนาะครับ ซื้ออาหารได้นะครับอาหารเครื่องดื่ม อันนี้ก็พี่น้องเขาก็ มาเที่ยวกันครับเนาะกำลังเข้าคิวตรวจเนาะคัดกรอง คัดกรองนะครับจุดคัดกรองเนาะ พี่น้องก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันพักผ่อนกันครับสำหรับมื้อนี้คำศรีก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ